กราบสวัสดีป้อแม่พี่น้อง FC สหายคนเมือง channel หมดสุผู้สุคนนะครับ วันนี้เราก็ได้มาเปิดคลิปกันอีก เช่นเก่าเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็ได้มาที่วัดพระธาตุ ดอยม่อนจงนะครับ ที่ เราเคยถ่ายไป2 EP นะครับ EP แรกนะครับที่มีคนติดตามมีคนดูเกือบ 20,000 กว่าคนนะครับ มีคนสนใจนะครับแล้ว EP 2ที่เราเพิ่งถ่ายไป ประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วนะครับ แต่ยังยอดวิวยังบ่ตกนะครับ วันนี้เขาก็เลยมาถ่าย EP 3ครับว่า ตอนที่เขาสร้างบูรณะ พระธาตุใหม่ไปถึงไหนกันแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็อยู่ที่หลุมวัด พระธาตุดอยม่อนจงนะครับ อันนี้ครับทางที่เขามากับประมาณนี้นะครับ ลัดเลาะ ไร่นาชาวบ้านมานะครับ จากในหมู่บ้านมากับบ่ไกลนะครับ ประมาณ 1 กิโลเนี่ยนะครับ ตอนนี้เขาก็มาถึงที่ หลุมวัดแล้วนะครับตีนวัดนะครับ ครับพระธาตุ ม่อนจงนะครับ บ้านโป่งหมู่ 11ตำบลบ้านเอื้อมอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ หลวงพ่อวิมล เจ้าคณะตำบลบ้านเอื้อมเขต2เป็นคนดูแล นี่ อ๋อ โอเคครับ ตอนนี้เราได้มาถึงที่ วัดพระธาตุดอยม่อนจ๋งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็น บูรณะใหม่นะครับ ที่เราเคยถ่าย EP 2นะครับ มาถ่าย EP 3ตรงนี้เป็นน่าจะสร้างขอบเลยนะครับ ตรงนี้ครับ รู้สึกว่าเป็นจะสร้างขอบนะครับ เพราะว่าเป็นบูรณะมา3ครั้งแล้วนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะครับ โอ้นี่เป็นสิ่งเก่านะครับ เป็นสิ่งปั้นเก่านะครับ นี่ครับ จะมีแต่พระธาตุนะครับนี่พระบะมี อุโบสถนะครับบะมีศาลา จะมีพระพุทธรูป อยู่ 2-3 องค์นะครับ นี่เป็น พระเก่านะครับนี่ จะมีพระ ที่ว่าติดผนังนะครับ นี่เป็นน่าจะสร้างครอบแล้วนะครับเป็นน่าจะ เป็นทำเป็นถาวรเลยนะครับ นี่ครับที่ว่าเป็นเคยบูรณะนะครับ เมื่อปี48นะครับ ท่านสสไพโรจน์ โรจน์สุนทรนะครับ บริจาค 10,000 บาทนะครับ นี่อยู่กลางป่าเลยนะครับ จะมีทางเดินจะมีถนนไปนะครับไปให้ไปสวนชาวบ้านนะครับ อันนี้อายุ100 กว่าปีแล้วครับ พระธาตุตรงนี้นะครับ วันนี้ช่างน่าจะบ่มาทำงานครับ อ๋อ นี่เป๋นปั้นหล่อครับ โอเคครับ คร่าวๆ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าวัดตรงนี้มันบ่มีหยังมากมายนะครับ จะมีตี้เก่าแก่ที่สุดก็คือเป๋นพระธาตุนะครับ แล้วมีพระอยู่สองสามรูปนะครับ ตรงนั้นเฮาจะบ่ปาไปนะ มันจะมีห้องน้ำ แล้วมีกุฏิอยู่หลังนึ่งนะครับ นี่ก็เป๋นตางขึ้นมานะครับ เป๋นบันไดนาคครับ โอเคครับ จะใดก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อบ่ผิดพลาดในการชมคลิปตอนต่อไปนะครับ ว่าเฮาจะไปตี้ไหน ก็ขอให้กดติดตามไว้นะครับ วันนี้ครับ สวัสดีครับ